ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมบีมคงนะครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกม Minecraft เวอร์ชัน ศูนย์ หนึ่ง เอ้ย หนึ่งจุดศูนย์จุดศูนย์จุดเจ็ด นะครับ วันนี้เราจะมาเอาชีวิตรอดกันนะครับผม เอาชีวิตรอด อี พี ที่หนึ่งนะครับ หลังจากเคสที่แล้วที่ผมทำไปคือมันมีแสงเยี่ยมมาหลังครับ เลยเดี๋ยวผมก็จะเปลี่ยนครับ โอเค โอ้ เกิดที่ผมมีประเทศที่ ดีเรียกว่าดีอยู่ แต่ว่าดีไม่มากเลย พี่ไปตัดไม้ก่อนเลย ที่ขุด ที่ขุด ขุดไปเผื่อด้วยดีกว่า ขุดไปสักเก้าอันเผื่อทำเตาเผาด้วย เออ โอเค ทำเตาเผา อ้าว ชิบหายแล้ว ทำไป แต่ไม่เป็นไร ทำเตาเผาไปก่อนแล้วกัน โอเคมาครับ อ้าว ไม้ไม่พอ ขวาน อืม ได้ขวานละ ไปหาสเกลิตันเกาะทองดีกว่า เฮ้ย ลืมถ่าน ก็ว่าอยู่ล็อกลืมอะไร ลืมขุดถ่าน ลืมขุดถ่าน ถ่าน ก็ไปถ่านก็เยอะดีเนี่ยแถวเนี้ย ทำไมผมถึงเปิดมาเจอ skeleton โอเค อ่า skeleton อยู่ไหน อยู่ไหน อยู่ที่ไหน เตรียมพร้อมบวกละ ฮ่า รอเลยสินะ ผมต้องวิ่งเข้าชิดตัวเลยอะ งั้นสู้ลำบากแน่ เรียบร้อย แต่ไม่ได้เกาะอะ ผมไม่ได้เกาะอะ ทำไงดีเนี่ย เอ๊ะ เมื่อกี้เห็นไก่อยู่แถวนี้นะ อ๋อนี่ไง ไก่จ๋า ขอเนื้อหน่อยจ้า ทำไมมันเนื้อมัน drop ช้าจังเลยเนี่ย เวอร์ชั่นเก่าก็มันเนื้อ drop ช้ามากเลย แต่มันเล่นไม่ได้เวอร์ชันใหม่อะ เออ เขาทำ นี่ นี่ไง แกะ แกะ นี่ไง แกะ แกะ โอเค ผมจะ สร้างบ้านในถ้ำดีกว่านะ ไว้ถ้ำนี้เดี๋ยวไหมเนี่ย ครับ ทอส ก่อน ทอส ได้ทอสนะ อืม ดูเหมือนจะ โอ้ ทะลุ อืม ถ้าสร้างบ้านที่นี่จะได้หรือเปล่าเนี่ย ก็น่าจะได้นะ แค่เคลียร์บริเวณนี้นิด บริเวณนี้นิดหน่อย เคลียร์นิดหน่อย ปึ๊บ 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 เคลียร์ เคลียร์นิดหน่อยก็น่าจะได้อยู่มั้ง ปึ๊บ โอ้โห แต่ไปโดนท็อตซะได้ เออ แล้วก็เอาหินวางข้างล่าง อ๋อ จะเดินง่ายๆหน่อย โอเค นี่ทำเป็นประตู อาจจะสร้างบ้านเอาไว้ตรงนี้ก็ได้ ผมอาจจะเอาชีวิตรอดไปเหมือนคนอื่น เพราะว่า อ้าว หินหมด ก็คือผมอยากทำแบบไม่เหมือนคนอื่นอะ แต่คงไม่แปลกหรอก คนอื่นเขาจะสร้างบ้านไว้กลางแจ้ง แต่ผมอะในถ้ำดีกว่า ผมรู้สึกว่ามันน่าจะง่ายกว่า เพราะมันไม่ต้องขุดอะไรเยอะแยะ มันไม่ต้องไปหาอะไรเยอะแยะ มันแค่ขุดแล้วก็ต่อเติมนิดหน่อย ก็ได้แล้ว อืม อืม อืมตรงไหนต่อนะอ๋อตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เดี๋ยวทำเป็นประตูเหรอ ประตู อืมเดี๋ยวตรงนี้ทำเป็นประตูอย่างเงี้ยเหรอ เวลาเข้านี่จะเข้ายังไง แบบนี้เหรอ ก็ได้อยู่นะ อืม หนึ่งอัน ได้อยู่ แล้วก็จากนั้นก็ ขุดตรงนี้ ขุดขุด ขุด กดดินออก กดดินออกแล้วหินต่อเติมลงไป แค่นี้ แล้วจากนั้นก็เอา โต๊ะครับอยู่ไหนเนี่ยโต๊ะครับไม่ใช่ไอ้ โต๊ะครับ วางไว้ แล้วก็เตาเผา นี่แล้วก็นี่ โอ้ได้มันสี่อันเดียวใช้เดียวพอมั้ง นี่เป็นแบบนี้ ถ้าเกิดเดี๋ยว ค่อยมาต่อเติมมาทีหลังกัน เอ้าแล้วจะวางทำไมล่ะ อืม ไป อี พี นี้ก็ทำบ้านแล้วกันนะ ผมจะเอาไม้ต่อข้างล่างเดี๋ยวผมจะเอาไม้วางเนี่ยวางข้างล่างตรงเนี้ยยาวไปเลยเนี่ย ยาวไปสุดนี่เลย เดี๋ยวผมจะไปขุดตัดต้นไม้ด้วย แต่เคลียร์หินตรงนี้ก่อนให้มันว่างๆเยอะนะ ฮึบฮึบเยอะมาก นี่ฝั่งไหนต่อ ฮึบ เคลียร์หินออกไปเยอะละ โอเคงั้นทำตรงนี้พื้นที่ตรงนี้มันกว้างขึ้นหน่อย มันจะได้เข้าแล้วออกง่ายๆหน่อย นี่ตรงนี้ก็ หินตอนนี้ก็น่าจะได้เยอะมากละ ตอนนี้ก็เริ่มใกล้จะมืดแล้ว เดี๋ยวตรงนี้ทำเป็นประตูนะแต่ว่าเดี๋ยวผมยังไม่ทำหรอก เอ๊ะเดี๋ยวไม่ทำเลยดีกว่า เอ๊ะลืมลืมผมลืมตัดไม้เลย เดี๋ยวไปตัดไม้ก่อนนะ ตัดไม้แป๊บหนึ่ง ไม่ตัดไม้ ไม้ตัดไม้ จะมืดโอ้มืดแล้ว เอาตัวเอาพวกนี้เอาตัวนี้ไปด้วย แม็กมา โอ้มี มีแต่ไม่มีตังค์โอ้เหล็ก เจอเหล็ก แบบนี้ทำแบบนี้ โอ้พังโอ้พังพอดีเลย โอ้ เราไม่ได้เอามาด้วยฮะ รู้นี้ต้องมีกล่องครับติดตัวไว้สักอันหนึ่งละ เหล็กนี่เล็กน้อยมัน ทำ ที่ขุดเหล็กเอ้ยที่ขุดหินพูดผิด ขุดอีก เออ ไปตัดไม้ทำบ้านต่อดีกว่า แค่เหล็กอันเดียวไม่ต้องไปง้อมันหรอก โอ้โหมืดตึ๊บเลยมองไม่เห็นแล้ว มืดเลยอะไรก็ไม่ เอ๊ะเนื้อมีกินอยู่นี่นะ ก็จะทางกลับบ้านตรงไหนเนี่ย วิลเกลิตัน โอ้ยเลือดยังไม่ฟื้นเลย หายจะรอดไหมเนี่ย วิ่งก็วิ่งไม่ได้ โอ้ยวิ่งก็วิ่งไม่ได้ รีบกลับบ้านก่อนรีบกลับบ้านก่อน เกลิตันตามมาเนี่ย โอ้ มีเนื้อแกะอยู่สามชิ้น มันประทังชีวิตได้แป๊บนึง โอ เคทำประตูก่อนประตูนี่ใช้ไม้กี่อันนะ เฮ้ยโดนอะไรเนี่ยเฮ้ย โอ้เกือบตาย โอ้เกือบตายแล้ว ประตู มาเชียวคนทำประตูก่อน คนทำประตูไว้ก่อนดีสุดละ เพื่อความแน่ใจตามฝั่งนี้ไปก่อน เดี๋ยวให้ผิดฝั่งบ้าง เฮ้ย ฟังไล่ชิบหาย โอเคเราต้องวางจาก ตรงนี้ เดี๋ยว นี่แล้วก็หินวางปึ๊บ ปึ๊บนี่อย่างนี้ เดี๋ยวค่อยย้ายบ้านต่อ เอ๊ะว่าแต่เราทำที่นอนได้ยังเนี่ย ขนแกะมีกี่อันสองอันเองเหรอ รู้สึกว่าขนแกะไม่พอจะนอนไม่ได้นะ ผมลองมองหาแถวนี้มันมีแกะอยู่ปะ ไม่น่ามีมั้ง ไม่น่าจะมีนะแกะโอเค เอ๊ะว่าแต่จะทำอะไรนะอ๋อเผาเหล็กก่อน เผาเหล็กไม่ต้องใช้อะไรมาก ไม่เป็นต้องเสียถ่านฟรีๆไปก่อนนะ เดี๋ยวได้มาอันเดียว มันไม่มีอะไรกินได้เลยนี่ ปักไฟตรงหน้าบ้านสักหน่อยดิ จะได้มองเห็นหน่อย มันมีแกะไหมเนี่ย ไม่มีเลย มีแต่ซอมบี้ อืมแกะดำเหรอ โอ้ พอดีเลย มีพวก skeleton ยัง เดี๋ยวพอดีเลย เกือบไม่รอดแล้ว ได้ที่นอนสักที ปิด ครับที่นอนก่อน ในสุดก็ผ่านคืนแรกไปได้สักที เออ โอเค ผ่านคืนแรก โอเคนะ เออ เนื้อแกะ ได้สองอัน กิน เออ ลืมไป เนื้อแกะไปย่าง ลืมเลย ลืมเลย อืม นี่กัน นี่ ว่าไงก็ใช้ขวานหินอยู่ละ แต่ไม่ใช้เลยไม้ ไหนๆแล้วก็ไปเผาเลยดีกว่าง่ายดี เดี๋ยว เราจะได้เลี้ยดี นี่ เอาเหลืออีกอันนึงเดียว อ่า อย่างน้อยมันก็เลียนะ ซอมบี้ก็น่าจะไปหมดแล้ว โอเค แล้ววันนี้ก็ไปตัดไม้ต่อมาทำ มาต่อเติมบ้านนิดนึง สเกลิตันไม่เป็นไร เพราะว่ามันอยู่ในร่ม เอาเอาเอา ม้ามันเป็นไร เอา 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 ม้าเป็นไรม้า ม้าดีด ม้าดีดกะโหลก หุ้ย มันมองเห็นได้ไง มาดีครับ มาดี หุ้ย เกือบตาย โอ้ย เกือบตาย เกือบตาย ตรงนี้มันมีสเกลิตันอยู่ไหม ไม่เอานะ คนแก่ไม่ต้องการเลย เอานี่ไปประดับบ้านนะ ประดับหน้าบ้าน แจ๋วนี่ ซอมบี้เหรอ มันเข้าไปได้ไง ตีอยู่เนี่ย ตีอย่างเงี้ย เนี่ย ตีอยู่แบบเนี้ย ก็ว่าอยู่หรอกว่าทำไมมันออกไม่ได้ เอาเอาเมล็ดข้าวมาทำไมเนี่ย อืม ตัดต้นไม้ต่อ ต่อโอเคได้ละโอเคตัดไปเรื่อยๆแล้วกัน เพราะเดี๋ยวผมจะไปต่อเติมบ้านที่ผมบอกไป ตัดไปตัดไปตัดไปเรื่อยคลิปนี้ก็ไม่อะไรหรอกต่อเติมบ้าน ต่อเติมบ้านแล้วก็สร้างบ้าน ผมคือถ้าเกิดเดินทางไกลเดี๋ยวผมเอาไว้คลิปเอาไว้คลิปหน้านู่นแหละ ถึงเอาไว้เดินทางไกลครับ โอเคปิดประตูบ้านเพื่อความปลอดภัย ครับไม้ โอเค ครับ หนึ่งสองสาม ได้เท่าไหร่นะ หกสิบสี่โอ เค นี่เรียบร้อยโอเคผมจะวางไม้อันนี้แล้วกันนะ นี่ นี่ นี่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  เพื่อมันดูสวยขึ้นนิดนึง นี่นี่ อืมปักท็อตหน่อยหัวมืดมากเลย เองปักท็อตหน่อยเดี๋ยวผมทำตรงนี้เสร็จผมก็ ตัดคลิปละ ปึ๊บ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  อืมปึ๊บ นึกได้อยู่ได้ได้อยู่เอ้า ขาดอันนึงอ่ะโอเค เรียบร้อย ข้างบนต้องทำด้วยหรือเปล่านะ ถ้าติดไปไหนได้ข้างบนสัก ไหนมันเหลือ นี่ข้างบนหรือเปล่าไม่ได้ไม่ได้ โอเค โอเคขุดตรงนี้หน่อยดูน่าเกลียด ใช้ฟันขุดกระจกได้ที่ไหน โอเค ที่นอนก็จะวางไว้นี่ก่อนครับ อืมเฮ้ยมันลอยได้เว้ย ที่นอนก็นี่ วางไม่ได้เหรอ อ๋อ วางไม่ได้ลืม ที่นอนก็ตรงนี้เลย อ๋อวางไม่ได้อะทำไมวางไม่ได้อ๋อได้ละ มันน่าจะบั๊ก แล้วก็วาง เตาเผาเรียบร้อย โอเค น่าจะแค่นี้นะ เดี๋ยวย่างเนื้อแป๊บนึง โอเค โอเคครับก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับเอาไว้เจอกัน part หน้านะครับ part หน้าผมอาจจะลงเหมืองแล้วนะครับผมหรือไม่ก็อาจจะไปทำฟาร์มนะครับผมโอเคไว้เจอกัน part หน้านะครับ สวัสดีครับ
I'm like, hey, what's up?